เสร็จแล้วค่ะ น้ำชาเมล็ดอะโวคาโดนะคะ เดี๋ยวลองลองดูซิว่าเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง สวัสดีจ้า ครัวไทย by เหมียวนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำชาเม็ดอะโวคาโดกันค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีการทำ ขอให้เพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
นี่นะคะเม็ดอะโวคาโดนะคะ ก็ เม็ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาปอกก่อนนะคะ ปอกกันเลยจ้ะ ปอกเอาเปลือกออกนะคะ ให้เหลือแต่แบบข้างในนี้นะคะไส้ในนี้ นี่
เมล็ดอะโวคาโดที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามาล้างน้ำใส่น้ำเกลือใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ ล้างพวกยางพวกอะไรออกนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ
อันนี้เมล็ดอะโวคาโดนะคะ ก็มีประมาณเจ็ดเม็ดนะคะ แต่เราจะใช้ห้าเม็ดนะคะ ที่เหลือเราก็ตากแห้งไว้ก่อน เราจะรับประทานเมื่อไหร่เราก็ค่อยเอามา ต้มอีกทีนึงนะคะ อันนี้หั่นเอาไว้ตากนะคะ หั่นเอาไว้ตากแล้วก็เอาไปต้มครึ่งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เมล็ดอะโวคาโด นี่นะคะ เอาน้ำ หนึ่งขวด วิธีการต้มชานะคะ ชาเมล็ดอะโวคาโดนะคะ เปิดไฟแรงเลยค่ะ เปิดไฟแรง นี่ค่ะ เวลาน้ำเดือดแล้วนะคะ อ่า ก็เบาไฟกลางนะคะ เคี่ยวเมล็ดอะโวคาโดนะคะ กับน้ำเนี่ยไว้ สามสิบนาทีนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาวางพักไว้ ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ สามสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวน้ำ น้ำของเมล็ดอะโวคาโดก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ ชาเมล็ดอะโวคาโดนะคะ นี่รสชาติเขาก็จะแบบ อืม เฝื่อนๆนิดนึงนะคะ แต่รับประทานง่ายค่ะ